เอาศพดิ
กำลังวนกลับอาวันอยู่ซ้ายมืออาวันเห็นไหมข้างหลังวนกลับไปแล้วทางไฮเวย์โรงพยาบาล
มีศพเพื่อนใช่ไหมครับในบ้านอ่ะ
ศพตั้งหลายคนนะดูด้วยนะตลอดในบ้านเห็นนะวนกลับ
ได้แล้ว
ทางไอ้หน้าโรงพยาบาล
ศพยืนทำไมเฉยๆนะ
เอ้ยเขาชนอย่างแรงเลยนี่อย่างแรงเลยเอาหน่อยเอาหน่อย ไปทางหน้าโรงพยาบาล หน้าโรงพยาบาลไอ้ตรงนี้แหละร้านหรูร้านหรูวงร้านหรู
ยิงไป
จะหลุดจะหลุดจะหลุด
ยิงล้อไปก่อนยิงล้อไปด้วยยิงล้อไป
เหินลงเหินลงตรงไอ้อู อาวันโดนวนกลับกลับเข้าอุโมงค์กลับเข้าอุโมงค์
แค่เริ่มวัน
เดี๋ยวขวาไปทางเหินขยะเหินขยะ เข้าไปทางหลังตึกแดง แดงนะครับ วนเข้าไปทางไอ้ไฮเวย์โรงพยาบาล ไปทางตึกลุง ตึกลุง ตึกลุงแล้วนะตึกลุงแล้วเลี้ยวขวาเข้าตึกลุงนะครับเข้าตึกลุง
ถ้าเลนเข้าไป
กำลังวนขึ้น
มีแมคคาเรนเข้าไปมี
ศพครับมีศพนะเข้าไป
เอาหลังว่า
วนอยู่ในตึกลุงนะวนอยู่ในตึกลุง ยอดนะครับอยู่บนยอดกำลังจะเหินลง เหินลงแล้วเหลือแค่ศพเดียวแล้วนะจากสองศพเนี่ย เอาอย่า วนกลับไปด้านหลังตึกลุง ไม่ละไปด้านหน้าออกด้านหน้าน่าจะเข้าบ้านน่าจะเข้าบ้าน
เหมือนมาให้มันชนเราได้ชนสี่ห้ารอบ
ซ้ายหลังแตกเดี๋ยวล้อหน้า
สวยสวยสวย
ขวาหน้าล้อเดียวขวาหน้าล้อเดียว
เหลือขวาหน้าเหลือขวาหน้า
ได้ขึ้นได้หน่อยอาวันขวาหน้าล้อเดียว
ซ้าย
แม่เรียนซ้ายหลังแตกครับ
มาขึ้นรถหน่อยมาขึ้นรถหน่อยมาขึ้นรถมา
เหี้ยแม่งโคตรยากเลยสัตว์
จะถึงหน้าบ้านแล้วนะอยู่หน้าบ้านแล้วอยู่หน้าบ้านแล้ว
ขวาหน้าล้อเดียวขวาหน้าล้อเดียว
หน้าบ้านรอรับหน้าบ้านรอรับหน้าบ้านรอรับ
แตงหมดแตงหมดแตงหมด
ชนเลยชนเลย
ปั๊มเลยปั๊มเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
แล้วบัมบัมบัม
ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
ข้างในบ้าออกมาดิข้างในบ้าออกมาบ้าออกมา
ปั๊มออกไปทีละคน
มาตรงสไปเดอร์ปั๊มมาตรงสไปเดอร์ปั๊มมาตรงสไปเดอร์ปั๊มไม่ติดกำแพงไปเลย
ขอโทษเอามาขอโทษ ที่มองขวาอยู่โทษทีโทษที
ปั๊มไม่ติดกำแพงไปปั๊มไม่ติดกำแพงไปปั๊มไม่ติดกำแพงไป
โทษทีครับ
โทษทีครับ
ไม่เป็นไรครับ
รถตำรวจ
ไปนะ48ไปทับนะ48ไปทับ
ไม่ล็อกรถ
ทำไมตำรวจไม่ล็อกรถอ่ะ โอ้โห
อันมาแต่ง GT 500 GT 500
เหลือง
เหลือง
ใต้ขาวเขาอยู่หน้าบ้านเร็วๆเขามีไม่กี่คนเองตีก่อน
สวัสดีครับลุง
ไม่เป็นไรครับ ทางเดิมนะทางเดิมนะพ่อหนุ่มใจเย็นนะครับค่อยๆไล่หันมาหัน
เอาไหมพี่จะได้วาง
จะล้อแตกทุกคันนะ
เอาดิ
เอาไงรีบคิด
หน้าบ้านด้วยใช่ปะ
เอ้ย
เพื่อนโดนอยู่หน้าบ้านฮัลโหล
เพื่อนกันด้วยลงมามีสติกันหน่อย
ตะโกนพี่ตะโกนไปรอตะโกน
หน้าบ้านมีสติกันหน่อยเพื่อนโดน
ชั้นสองนะอยู่ชั้นสองชั้นสอง เขาจะไปขึ้นรถนะครับคนอุ้มศพไม่ได้ขึ้นรถ
ชั้นหนึ่ง
ไปหน้าบ้านตีเพื่อนโดนนะหน้าบ้านอ่ะ ตีเลยหน้าบ้านตีเลยขึ้นรถไปแล้วเป็นแท็กดำ ออกหลังบ้านออกหลังบ้านออกหลังบ้านไปแล้ว คนรั้วมีสองศพนะสองศพแท็กดำมาเอาหน่อยมาเอาหน่อย คนรั้วออกไปแล้ว ออกไปทางหน้าโบสถ์หน้าโบสถ์ ฮัลโหล เออตำรวจเจอ ลงไปทางร้านหรูเลี้ยวไม่อยู่ตรงร้านหรูอยู่ ขวาลงร้านหรูนะครับเลี้ยวขวาลงร้านหรู ไว้ไปทางหลังตึกแดง หลังตึกแดง
ขับยากชิบหายเลยคันนี้ ไม่ได้ขับยากยางแตกมันขับโคตรยากเลย คือล้อเดียวแม่ง
เข้าบ้านนะ
หนีไม่ได้แล้ว
เลี้ยวขวาก่อนลุงไปทางเหินขยะ ขึ้นไปทางร้านเกมเก่า แล้วซ้าย
มัน3-4ผมเลยอ่ะ แต่เป็นเลี้ยวก๊อตจริงไม่ใช่คันนี้
มีแววกลับบ้านปะมีแววกลับบ้าน
มีแวว ขึ้นไปทางสุสานเลี้ยวไปทางสุสาน เลี้ยวซ้ายลงไปอีกทีนึง หน้าตึกลุงหน้าตึกลุง หน้าตึกลุงนะครับตอนนี้ หน้าตึกลุงอยู่หน้าตึกลุง เดี๋ยวลงไฮเวย์ ไปทางไฮเวย์โรงพยาบาล ขึ้นเหินขยะ ขยะ ขวาไปทางตึก24ตำรวจเจอสวย
ขวาแตกอ่ะไม่รู้แตกหรือเปล่า
สวยสวยไม่รู้เลี้ยวไปทางหลังตึกแดง เลี้ยวซ้ายไปทางไอ้ร้านหรู ซ้ายที่ทางเหินขยะ เลี้ยวขวาไปทางร้านเพชรวนตรงร้านเพชร
น่าจะแล้ว
วนอยู่ ออกขวาไปทางถ่ายหนังเขาชนเยอะเขาชนเยอะ
ที่หน้าแตกหน้าแตก
สวย
แน่นอน
ตรวจที่บ้านรอเลย
พี่ได้
เข้าบ้านเหินเข้าบ้านเหินเข้าบ้าน เหินเข้าบ้านไปแล้ว
ทางรั้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ขอคนซับคนนึงขอคนซับคนนึงขอคนซับคนนึง
ไม่เหลือศพเดียวแล้วหน่อย
ขอคนซับคนนึง
ไปโทษทีเฮ้ย
พี่แท็กดำคันนี้เอาเลย
ขอโทษนะ
แท็กดำแท็กดำแท็กดำ
ใครรู้ตัวว่าล็อกรถไม่ทันกดล็อกไปก่อนเลยนะ
ตลอดคือนะ
เขาซ่อมรถอยู่นะเขาซ่อมรถอยู่
บ้านไหนมาหลังบ้านไหนมาหลังบ้านไหน
ไปกันไปกัน
จะดุรีอยู่
แต่ตรงนี้ยิงล็อกหน่อยเร็ว
ติดตามมา2 ปีแต่เพิ่งซับได้7 เดือนกูร้องลุง5 5 5
ขอบคุณมากนะครับ
5
อ่านไม่ทันเด้อขับรถอยู่
ข้างๆบ้านจะขาดไล่อะไรอยู่ครับ
เขาเติมน้ำมัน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 
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ให้ไปแท็กให้ไหมครับ
ได้พี่ได้
เดี๋ยวใช่ไหม หายแล้วพี่ข้ามแต่ตามเดียวเอง
ออกลงรถออกลงรถออกลงรถ
เดี๋ยวปะ ไม่เจอเยอะปะ
ไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว
หน้าสายแตกหน้าสายแตกหน้าสายแตก
ก็วนกลับบ้าน
ไปทางหน้าบ้านออกหน้าบ้านปกติออกหน้าบ้านปกติ
หมอหมอหมอ
เดี๋ยวซ้ายไปทางร้านเกมเก่า ซ้ายไปทางไอ้หน้าโบยอีกทีนึง เดี๋ยวขวาลง
เมื่อกี้หมอ
ลืมไปไม่ใช่รถกูอี
ขึ้นนะ
เบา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 เขาจะพังแล้ว
เขาชนเอง
มีของซ่อมไหมครับมีของซ่อมไหมมีของซ่อมไหม
ชนเลยชนเลยแท็กดำอ่ะร้านเกมเก่าร้านเกมเก่าเอา บล็อกไว้ได้อัดมุมแล้วบล็อกไปเลยบล็อกไปเลยบล็อกไปเลย ตัดหน่อยตัดหน่อยแท็กดำมาแท็กดำตัดหน่อยแท็กดำแท็กดำตัดแท็กดำตัดแท็กดำเขาจะลงเขาจะลงเขาจะลงแล้วเขาจะลงแล้ว
ตัวโดนตัวแล้วโดนยิงโดนตัวแล้วยิงโดนตัวแล้ว
พี่เซิร์กอะระวัง
จับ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 สวยโดนศพนะนั่นโดนศพนั่นโดนศพนั่นโดนศพจับคน คน จับคนจับคนคนหนึ่งจับ
แล้วพี่จับแล้วจับแล้วพี่จับแล้วพี่
เฮ้ยกูฝึกขับรถหรือเปล่าไอ้สัตว์
ไม่โดนคนยิงดิยิง
โอ้เปียกชอบ
เวลาโดนศพก็บอกแล้วไม่ใช่หรอให้ปล่อยแล้วอุ้มดิ
ขอโทษครับผมกดไม่ทันครับ
บอกแล้วปล่อย ต้องปล่อยแล้วอุ้ม
นี่ออกเลยนะคะ
ไอ้คันนี้โกงมากเลยเนี่ยไอ้เหี้ยมันงัดคือลอยเลยเนี่ยคันเนี้ยไอ้เหี้ย
ไม่ผมกดไม่ทันพี่ขอโทษ
ปล่อยใจเย็นด้วย
อันนี้เอาไอ้เขาเทคสองเปล่า
เอาไปเลยเพราะเราไม่ได้ล็อกโดนเขาด้วยเมื่อกี้ ฝันไปล็อกตกอีกรอบหนึ่ง
ซ้ายหลังแตก
สวยสวยสวยแท็กอยู่แท็กอยู่ กำลังไปทางซ้ายของไอ้ร้านเกมเก่า
ไม่เลิกอยู่กับบ้านเราหรอวะเนี่ย
ไปทางหน้าบ้าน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 
หน้าบ้าน
แต่
เดี๋ยวหน้า
เข้าลงรถแป๊บนึง
เฮ้ยลงมาดูลุงข้างล่างหน่อยเขาต้องการอะไร
เปิดประตูลงรถให้กูเปิดประตูลงรถให้กู
บ้านหรือสน
ถ้าเพื่อนอุ้มมาได้ก็ไอ้นี่นะ ให้เข้ามาในลงรถเดี๋ยวกูจะไอ้นี่ศพให้
ยิงซ้ำอีกทียิงซ้ำ
ประตูหน่อยประตูหน่อย
เราไม่หยุด ไหนวางไม่หยุด
เพื่อนมายัง ไอคนที่โดนอยู่อ่ะใครอ่ะ
เดี๋ยวผมออกไปซ่อมรถก่อนนะพี่
แล้วก็เข้ามาเอาศพเล่นเอาไป
เฮ้ยกรอกซอบหน่อยกรอกซอบหน่อยเลข1015 1015ไอ้เหี้ยมันมาบ้านเราไม่หยุดเลยเหรอมันเอ๋อกี่คนแล้วมึงได้จับเวลาไหมเนี่ยศพไหนเอ๋ออะ
ผสมมาลุมเปด้วยอะไร
มียาการเทเซอร์บ้านไอ้โมโหร้าน
เฮ้ยศพใครหลุดวะนะ
มันเด้งนะพี่มันเลยหลุด
จุดดิมีใครจดเวลา
เฮ้ยใครเอ๋ออ่ะไม่ใครอุ้มเอ๋ออ่ะบอกให้จดเวลาหน่อยดิเคสใครอ่ะไอ้เหี้ยเพื่อนจับไม่ได้หรอกนะเว้ยบอกดิ
4 ทุ่ม 24ครับ
4 ทุ่ม 24
24
แข็งไม่ใช่หรอ
ครับไม่แข็งจ่าไม่แข็ง
แท็กที่หนีมาใช้ปืนยิงหรือเปล่า
ไม่แข็ง
นะครับแต่ถมบ้านนะเขาจะถมบ้านนะ
เออเดี๋ยวกูไปล่อให้เดี๋ยวกูไปล่อให้
นี่ศพใครอ่ะอันนี้ศพใครเนี่ย
ไอ้แจ็ครถมึงไปไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยหลุดเมื่อกี้แน่เลย
ต้นพาว
ในบ้านเคลียร์มั้งครับ
มีอยู่ในคลัง
ของไอ้เซิร์กแน่เลยเมื่อกี้
มันมีบ้านอยู่
ใช่ป่ะ
34 34 34เป็นสไปเดอร์34เป็นสไปเดอร์มีศพ
มีแท็กตามหลังมาครับมีแท็กปวดหลังอยู่มา
ออกปกติออกปกติออกปกติ ให้อาวันเล่นให้อาวันเล่น
เมื่อกี้เคสมาดีได้จับได้ปะเนี่ย
บล็อกจับได้แล้วจับได้ จับได้แล้วเหรอประชน
แม่งสะกิดแบบ
ไม่ได้มาดีไม่ได้
แค่นี้เดียวอ่ะรถกูส้มแดงรถกูชมพูอ่ะไอ้เหี้ย แม่งสะกิดแค่ปลายแบบ แม่งสะกิดรถกูแค่ปลายเล็บอ่ะรถกูแบบแดงอ่ะ
3-4หายไปแล้ว
กันรถเหมือนกันเป๊ะ
ไม่เมื่อกี้กูไปขับรถมึงมาเบิร์ด
ไปไง
โหมันจัดอ่ะไอ้เหี้ย
รถมันเลี้ยวโหดในเมืองมันโหดจัดเลยจริง
ๆตามไม่ทันอ่ะ มีของซ่อมอีกมั้ยของซ่อมหน่อย
เล
ขอะไรครับ
1015
กี่กล่อง
สี่แยกบ้านเราอ่ะ สี่แยกเหิน
เข้ามอแล้วเข้าใหม่ครั้งหนึ่งครับไม่ไหวละ
ไม่ได้สนใจอยู่แล้วไอ้เหี้ยมีแต่
ตรงสี่แยกเหิน
จับเวลาด้วยนะเว้ยเฮ้ย
ครับลง
มาพี่จุก
10 นาที
ในดักแชทมีอยู่
หลังจากนี้ถ้าไม่ใช่ไดมอนด์เฮดอะคือของเราหมด
ไดมอนด์เฮดโดนเหรอ
ก็เห็น
เอ้ยมาดีทำไมรถกูกลับมาวะ
ไอ้จุกอะไอ้จุกให้จุกข้างหน้า
กูไปเจอไดมอนด์เฮดเอ้ยเจอสกอตล่าไดมอนด์เฮดอยู่อะ
น่าจะใช่
มันก็ไม่ได้สนใจเราอะ
มันไม่ได้สนใจเราอยู่แล้ว
ใช่
ตั้งแต่แรก
ไปแล้วเบิร์ด
55ทีวีด้วยครับ1 เดือน
ไปเรเบลก่อนนะ
ไอ้ของผมถุงนะ ไป
กูเอาทั้งเอาทุกอย่างอะตอนนี้กูขาดหมดเลย
ไป
มาแป๊บ
แล้วไปไหนดีวะ
กินเหรอ
ไม่ขึ้นมาดิยิ้มจะลงมันเหี้ยอะไร เขาจะเอาเคนอกบ้านก่อนนะ
แป๊บนึง
ตำรวจคุยกันหน้าบ้าน
ผมก็มีโจทย์ของผมอยู่อะครับผมไม่ได้แบบไอ้นี่ไงเราต้องเคลียร์ส่วนตรงนี้ด้วย เพราะอาวุธเมื่อวานนี้เราก็ตัดอาวุธ
JK มี2ศพนะเข้าบ้านไปอีกศพหนึ่ง เราได้ยินปะได้ยินใช่ไหม
ได้ยิน
โอเค
ใครรู้เลขวอส่งในดักแชทให้หน่อย
เฮ้ยใครมีแท็กจูนบ้างอ่ะผมมีแท็กจูน
ดักแชทมีนะพี่
โอเคโอเค
ฮอแทนไหมครับผมหิวข้าวอ่ะ
เคมาขับฮอได้เค
ครับครับ พี่ผมขอ reset ตัวแป๊บนึง
ใครมีแท็กจูนบ้างกูอยากขับแท็กจะไอแท็กอ่ะมีใครมี
แท็กผมไหมครับลุง
ผมได้ลุงเอาไหม
เอามาเดี๋ยว1015 1015ไอ้จุก1015นะ
ขอข้าวหน่อยเดี๋ยวมีข้าว
ลองขับเล่นสักหน่อยไม่ได้ขับ
ไม่มีเลยครับพี่
ซ่อมยังอ่ะ
ซ่อมไปแล้วแต่ผมชนอาวันไปเมื่อกี้
อันนี้ค่าจูนเพิ่ม point ปะหรือว่าอะไรอ่ะ
มาเล่นประตูให้หน่อยเดี๋ยวไปย่าง
ไม่เพิ่มแบบค่าเดิมที่ลุงบอกว่ารถพอๆไก่แจ็คอะ
ผมเล่นล่างให้ครับ
สองเคสอย่างต่ำสองเคสอยู่บ้านสกอตอะ บอกมานะ
รอข้างล่างเลยที่แบบว่า
JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA